บนโซเชียลแชร์แนะนำสูตรเครื่องดื่มต้านไวรัสหวัดได้ทุกรุ่น แค่ผสมน้ำส้มสายชู สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลหรือน้ำผึ้ง สาม ช้อนโต๊ะ กับน้ำ หนึ่ง ลิตร กินทุกวันจนหาย กินมา สอง ปีแล้วที่บ้านเก็บพาราทิ้งหมด หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชวิทยาที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ สูตรต้านไวรัสที่แชร์กันนี้จริงไหมครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยครับว่าสูตรที่ว่าจะไปต้านไวรัสได้
ไม่เป็นความจริงครับ น้ำส้มสายชู น้ำผึ้ง น้ำตาล ไม่ได้มีกลไกที่จะกำจัดไวรัสได้
เรื่องนี้คิดว่าอ่านเล่นๆสนุกๆดีกว่านะครับเพราะว่าไม่มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้องใดๆเลย
เขาบอกว่าสูตรนี้ทำแล้วจะแตกตัวเป็นโอโซน
โอโซนนี่เราจะผลิตได้ก็ต่อเมื่อเราใช้กระแสไฟฟ้าไปกระตุ้นโมเลกุลของออกซิเจนให้แตกตัวแล้วก็ไปผสมกับออกซิเจนอีกตัวหนึ่งกลายเป็นโอโซนไม่ใช่การนำสิ่งของมาใส่ในแก้วแล้วเราจะได้โอโซนออกมา
โอโซนเนี่ยปกติไม่ได้ผลิตในร่างกาย การที่บอกน้ำส้มสายชูรวมกับน้ำตาลจะแตกตัวเป็นโอโซนเนี่ยกลไกนี้ไม่จริงนะครับ
สำหรับสูตรเคมีที่ดูมีเหตุมีผล ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช คือน้ำส้มสายชู
จริงครับ เป็นสูตรน้ำส้มสายชู
ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสี่ โอ สิบสอง คือน้ำตาล
จะเป็นสูตรโมเลกุลของน้ำตาลแลคโตสหรือแลคโตสโมโนไฮเดรตซึ่งมีเฉพาะในนม
เขาบอกว่าเมื่อผสมกันแล้วจะถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคส
ไม่ได้เป็นความจริง แลคโตสเนี่ยนะครับไปผสมน้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นน้ำตาลกลูโคส
จริงๆไม่ต้องผสมอะไร
ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งน้ำตาลทรายมีกลูโคสเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วรับประทานในรูปของอาหารไม่จำเป็นจะต้องไปทำเป็นสูตรผสมน้ำส้มสายชู
เขาบอกว่าเครื่องดื่มนี้จะสร้างเม็ดเลือด
เม็ดเลือดแดงถูกสร้างมาจากไขกระดูกไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ได้รับกลูโคส
เม็ดเลือดแดงเราเนี่ยสร้างจากไขกระดูกในคลิปนี้ยังบอกไปกระตุ้นให้ม้ามผลิตเม็ดเลือดแดงมากขึ้นม้ามของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ผลิตเม็ดเลือดแดงนะครับม้ามมีหน้าที่ขจัดเม็ดเลือดแดงตัวที่มันเริ่มจะหมดอายุไป
และสร้างเกล็ดเลือดฆ่าเชื้อไวรัส พันเปอร์เซ็นต์
ที่พูดมาไม่มีข้อเท็จจริงทางการแพทย์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ
เกล็ดเลือดเนี่ยจะสร้างขึ้นจากไขกระดูกช่วยทำให้เลือดแข็งตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะไปฆ่าเชื้อโรคพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เป็นความจริง
ออกซิเจนเป็นเพียงสิ่งซึ่งเข้าไปแล้วเม็ดเลือดแดงเราไปจับส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้มีส่วนผลิตเม็ดเลือดให้กับเราเลยครับ
ได้ผลกว่าการกินฟ้าทลายโจรที่ต้องใช้เวลาย่อยถึง สาม ชั่วโมง
ยาใดก็ตามที่เขาเอามาเทียบเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีงานวิจัยในมนุษย์ให้เราเห็นบ้างนะครับในขณะที่สูตรที่พูดนี้ไม่ได้มีงานวิจัยใดๆเลย
เขาพูดถึงกระบวนการย่อย
กระบวนการย่อยสารโพลีแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์และโมโนแซคคาไรด์เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปในการรับประทานพืชผักผลไม้อยู่แล้ว และการที่ฟ้าทะลายโจรจะปลดปล่อยสารไฮโดรคาร์โบไลท์นะครับก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับ
เขาบอกว่าน้ำส้มสายชูนี่แหละวิ่งเข้ากระแสเลือดได้ทันทีฆ่าเชื้อโรคทุกสองนาที
น้ำส้มสายชูก็เหมือนกับอาหารทั่วไปนะครับก็จะผ่านเข้าสู่ระบบย่อยอาหารแล้วก็ไม่ได้จะเข้าในกระแสเลือด
แม้ยังหาไม่เจอว่าสูตรนี้จะต้านไวรัสได้ยังไง แต่ถ้าใครอยากลองกินล่ะครับ
สำหรับคนสุขภาพดีรับประทานได้แต่อย่าหวังผลในการป้องกันหรือรักษาโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
เมื่อเราก็รู้แล้วว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาอ้างว่าจะช่วยต้านไวรัสก็คือประโยชน์ไม่เกิดหรอกแต่ที่สำคัญมันมีโทษด้วยนะครับเช่นสูตรเนี้ยในหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้น้ำตาลประมาณหนึ่งร้อยแปดมิลลิกรัมน้ำผึ้งเราจะได้ถึงประมาณหนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ซึ่งเกินกว่าปริมาณน้ำตาลที่เราต้องการไป สี่ เท่าถึง หก เท่าทีเดียวนะครับ คนจำนวนหนึ่งรับไม่ได้นะครับ เช่นคนที่เป็นเบาหวานหรือภาวะก่อนเป็นเบาหวาน
มีคำเตือนนะครับ ถ้าหากว่ารับประทานน้ำตาลหรือน้ำผึ้งเนี่ยมากจนเกินไปอาจจะมีผลกับโรคเบาหวานที่เขาเป็นอยู่นะครับ
นอกจากนั้นนะครับ น้ำส้มสายชูยังมีฤทธิ์เป็นกรด คนไข้จำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องการความเป็นกรดเพิ่มเติมในร่างกายนะครับ เช่นคนที่เป็นโรคไตระยะท้ายๆก็จะเกิดอันตรายได้
คนเขียนบอกว่ากินมาสองปีทิ้งพาราไปเลย
ถ้าหากกินน้ำตาลแบบนั้นนะทุกๆวันนะไม่ต้องถึงสองปีแล้วครับ คนทั้งบ้านนี้คงจะเป็นเบาหวานกันหมดเลยละครับ อันตรายมากนะครับ ที่บอกว่าทิ้งพาราเซตามอลไปเลยเนี่ยให้เข้าใจเบื้องต้นนะครับ โรคติดเชื้อไวรัสของทางเดินหายใจส่วนบน เป็นโรคที่หายเองได้เสมอ ยกเว้นในยุคโควิด คนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคที่รุนแรงเท่านั้นแหละครับ ที่จะมีอาการป่วยหนัก แล้วก็อาจจะเสียชีวิตครับ
แต่สรุปแล้วสูตรน้ำส้มสายชูต้านไวรัสนี่เป็นยังไงครับ
ข้อความนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ
ไม่ควรแชร์ต่อเลยครับ ไม่ได้มีการอ้างอิงการศึกษาวิจัยใดๆ และก็จะเป็นอันตรายต่อประชาชนจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
สิ่งที่มักดูง่ายๆอาจจะให้ผลร้ายๆที่แก้ยากๆก็ได้นะครับพบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ตรวจสอบถามตอบสนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้นพบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ โปรดตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องทุกครั้งก่อนที่จะแชร์นะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม